สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเฉลย O-NET ปี สี่เก้า นะคะ ตอนนี้เราได้เขียนโจทย์รอแล้วนะคะ เราเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนนี้รูทสองปล่อยไว้ก่อนค่ะ รูทแปดแยกออกมาเป็นสองคูณสองคูณสองได้เท่ากับรูทแปดนะคะ แยกออกมาก็จะเป็นเท่ากับสองรูทสองค่ะ เพราะว่าอันนี้มีสองตัวแยกออกมาข้างหน้าได้ค่ะ แล้วก็ก็บวกกับรูทสิบแปดนะคะ ก็จะมีสองคูณสามคูณสาม มันจะได้เท่ากับสามรูทสองค่ะ แล้วก็บวกกับรูทสามสิบสอง ก็จะมันจะเป็นรูทสองคูณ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 สอง ห้าตัวค่ะ มันจะเท่ากับสี่รูทสองค่ะ รูทสองอันนี้มีหนึ่งข้างหน้านะคะ ก็จะเขียนหนึ่ง อันนี้เป็นสอง ก็บวกสอง บวกสาม บวกสี่ จะได้เท่ากับสิบรูทสองนะคะ ตอนนี้ตรงนี้ยกกำลังสองอยู่ จะเท่ากับสิบรูทสองกำลังสอง จะเท่ากับหนึ่งร้อยรูทสองค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะ รูทห้าของลบสามสิบสองเราถอดออกมาได้เป็นลบสองค่ะ รูทสามของยี่สิบเจ็ดถอดออกมาได้สามค่ะ ตอนนี้หกสิบสี่มันเป็นสามส่วนสองใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนให้ส่วนสองเป็นรูทของหกสิบสี่ค่ะ มันก็จะเหลือยกกำลังสามจะเท่ากับแปดกำลังสาม แปดมาจากรูทหกสิบสี่นะคะ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแปดกำลังสามให้เป็นสองกำลังหกเพื่อให้มันตัดกันได้นะคะ จะเท่ากับสองกำลังสามยกกำลังสามเท่ากับสองกำลังเก้า นำสองกำลังหกกับสองกำลังเก้าตัดกันนะคะ ตอนนี้จะเริ่มเขียนสมการ นี่จะเป็นลบสองส่วนสามบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองกำลังสามที่ได้มาจากการตัดสองกำลังหกกับสองกำลังเก้านะคะ หาคอรนอจะได้เท่ากับลบสิบหกบวกสามส่วนยี่สิบสี่นะคะ จะเท่ากับลบสิบสามส่วนยี่สิบสี่ ตอบข้อหนึ่งค่ะ ข้อยี่สิบเอ็ดค่ะ ซึ่งโจทย์กำหนดให้ A B และ C เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม B เป็นมุมฉาก มีมุม A เท่ากับสามสิบองศา มีพื้นที่เท่ากับยี่สิบสี่รูทสามตารางหน่วย และหาความยาวของด้าน เอ บี นะคะ การเขียนรูปจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งรูปนี้จะได้มีการเกี่ยวกับพื้นที่ เราจะมีการใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง เราให้หาด้านสองด้านนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นแทน สามสิบ เท่ากับ บี ซี ส่วน เอ บี แทน สามสิบ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง รูทสาม เท่ากับ บี ซี ส่วน เอ บี เราจะย้ายข้างนะคะ เอ บี เท่ากับ รูทสาม บี ซี ต่อมาเราจะแทนสูตรแล้วนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณ รูทสาม x คูณ x หลายคนสงสัยนะคะว่า x มาจากไหน x มาจาก รูทสาม x ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ x ฝั่งนี้ค่ะ เท่ากับ ยี่สิบสี่ รูทสาม ค่ะ ต่อมาเราจะทำกันนะคะ รูทสามกับรูทสามตัดกันได้ค่ะ จะเหลือ x กำลังสองเท่ากับ สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบแปด มาจากส่วนสองย้ายไปคูณกับ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเหลือ x เดียวคูณกับรูทสี่สิบแปด รูทมาจากกำลังสองตัวนี้นะคะ เมื่อเราถอดรูทออกมา จะได้เท่ากับ สามคูณสี่คูณสี่ จะเท่ากับ สี่รูทสาม เขาให้หาความยาวใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ใช่ความยาวนะคะ เพราะว่ายังเป็น x อยู่ เราจะมาแทนตรงนี้นะคะ มันจะได้เท่ากับ รูทสามคูณสี่รูทสาม รูทสามคูณกันก็จะเหลือสาม สี่คูณสามก็เท่ากับสิบสอง ซึ่งความยาวของด้าน เอ บี เท่ากับ สิบสอง นะคะ